รายการกังหันเพลงใหม่
รายการกังหันเพลงใหม่
อ่ะก็รายการกังหันเพลงใหม่นะครับ
ค่ะ หลังจากเมื่อกี้ได้ฟังเพลงกันไปแล้วใช่ไหม
เอ่อฟังเพลงกันไปแล้ว
ค่ะ
ก็หลายต่อหลายนักร้องเนาะที่ส่งเพลงมาให้พวกเราเราก็ส่งไปในคลิปกังหันเพลงใหม่เนาะ
ใช่ ค่ะอาจารย์ ก็ไปเลือกฟัง
เลือกฟัง
เลือกเลือกฟังเลือกดูเลือกชมนะคะ
เลือกฟังเลือกดูเลือกชม
ร้องเยอะ
เอาก็เป็นรายการ เอาเพลงใหม่ๆมาเนาะก็ก็อยากให้มี
ค่ะ ศิลปินอาจารย์มีหลายคนนะตอนนี้อ่า
อ่าก็ก็มีมา
ในล่าสุดก็มีเพลงอะไรนะหวยหวยอ่ะอืมมันใครอ่ะน่ะนักร้อง
โอ้เออ โดนใจใช่ไหม
นักร้องโดดใจ
เอาก็
ก็ทำดูนะ
สนิทกันก็ทำกันไปเนาะเออ
อืมค่ะอาจารย์
หรือไปว่าอะไรก็อายุปูนี้แล้วก็เออทำทำไปเถอะก็
ก็ก็
ให้ ให้มันฟังดูเพลินๆอะไรเงี้ย
ให้มันมีอะไร ใช่ใช่ก็เขาเรียกว่าให้มันมีหลากหลายเพราะว่าสมัยนี้อะเพลงตลกเพลงหวานก็ฟังเยอะแล้วเพลงตลกก็เยอะเพลงทะลึ่งบทมันมี
เนาะ ใช่ไหม เออมันมีหมด
ลองฟังให้มันแบบหลายๆอรรถรสดูเพื่อจะแบบจากจากขี้เครียดเออนอนยิ้มได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมเออฟังเพลินๆไปอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เออก็ถ้าอยากฟังเพลงจันทราธีรวรรณก็จะมีช่องของจันทราธีรวรรณ
เลือกสรรฟังอะเนาะ ค่ะ
เอาไปดูช่องจันทราธีรวรรณช่องจันแมวก็เออฝากกดติดตามกดแชร์
ค่ะ
เนาะก็
ก็ทนฟังกันเนาะ
ทนจะเริ่มไม่ต้องทนมา
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดยังไม่มีเพลงใหม่ก็ทนฟังเพลงเก่าๆไปก่อน
ใช่
มันก็อย่างว่าเนาะบางทีเพลงเก่าๆที่เอามานั่งฟังอย่างเพลงที่เราอัด
ก็เห็นเพลงจันทราที่อัดไว้ยังไม่ได้ออก ยูทูบ เยอะนะ
เยอะอาจารย์พอดีบังเอิญว่าวันนั้นอะ ไปลงเพลงอยากเห็นหน้าเธอ
เออ
ก็มีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาจริงๆเพลงนี้หนูอัดไว้ชุดหนึ่งแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยเขา ทำ เอ็ม วี อยู่เพลงเดียว
อ๋อ
เลยในนั้นก็คือเงียบหายไปเลยหนูก็ไม่เคยเห็นเลย
โอ้น่าเสียดายนะเออ
ก็แต่งโดยอาจารย์สถิตพงษ์สถาพร
โอ้อาจารย์นี่ดังมาก
คนที่แต่งเพลงรักนี้มีกรรมให้สันติ
ส เออ
แต่งเพลงเยอะนะ แล้วก็บังเอิญน้องคนนี้เขาก็ทักมาว่า สวัสดีครับพี่จันทราเพลงพี่จันทราในชุดนี้ผมมีเยอะเลย
อ๋อเลย
เขาทักมาอย่างนี้เขาเลยเหรอโอ้ยดีใจจังเลยอยากฟังมากเลยน้องมีส่งให้พี่ฟังหน่อยเขาส่งมาเป็นไฟล์มาที่ให้อาจารย์ดูนั่นแหละเป็นไฟล์เป็นหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ เออเออเออ
เออก็เลยมาให้อาจารย์ดูอู้มันเป็นเพลงหวานเยอะมาก
ใช่ปะ
แล้วเพลงเนี้ยยอมรับว่าร้องแบบ มันเป็นเพลงหวานแล้วมันร้องเหนื่อยมากเลยนะอาจารย์
ใช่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 
มันโหเสียงลูกดนตรีมันแบบเป็นแบบ แบบเขาเรียกลูกทุ่งจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็
แล้วอาจารย์ฟังหมดเลยไหม
ก็ก็ฟังฟังดูแล้วก็เสียดายเพลงอ่ะเนาะเออเอาลงยูทูบ
อืม ได้เพลงเนาะอาจารย์เนาะ
เอาไว้ฟังเนาะ
แล้วก็เลยเออเราเป็นคนร้องอ่ะแล้วบริษัทก็ไม่มีแล้วอ่ะเขาไม่ได้ทำแล้ว
นี่แหละอ๋อ
ก็เป็นบริษัทของในห้างนิคมบุญวิเศษอ่ะ
อ๋อแล้วอาจารย์สถิตพงษ์นี่ยังยัง
นี่แหละแต่ ท่านเสียไปแล้วไง เสียไปแล้วท่านเสียไปแล้วหนูยังไปไปเผามาเลยท่านก็เสียไปหลายปีแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืมก็ไปเผาที่วัดไซใหญ่ หลายปีละ
อ๋อ
ค่ะก็เลยงานเพลงชุดนี้ก็เลย
ไม่รู้ใครจดลิขสิทธิ์ไป
มีความ หนูไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
เออ
ก็จริงแล้วอยู่เป็นของในห้างเขาทำอยู่แต่ในห้างเขา ไม่มีบริษัทแล้วเมื่อก่อนเป็นบริษัท M เอ็ม ดี อ่ะบริษัทสมุนไพรอ่ะ
อ๋อ
ก็
เขาก็ทำผลิตเพลงขายเหมือนกัน
เขาก็มีบ้างตอนนั้นเขาก็ทำให้สันติอยู่ชุดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาก็มีโฆษณาคือจะเป็นหลักคือยาเขา สมุนไพร เอ็ม ดี อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์นั่นแหละก็พอดีเราก็
อ๋อเออเออ ยังยังมีขายอยู่ไหมสมุนไพรตอน
ตัวนี้หนูไม่แน่ใจเลยนะเพราะไม่รู้ว่า ไม่ได้เจอท่านนานมาก
เพราะ ในห้างอะไรก็ไม่ได้ติดต่ออะไรใช่เออ
ไม่ได้ติดต่อกันเลยเคยไปเจอที่งานอะไรอยู่ครั้งนึงแล้วงานเกี่ยวกับพวกทางอีสานเนี่ยงานฮันนี่สีอีสานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหนูเจอนานมากแล้วแล้ว
อ๋อ อันนี้ถึง ยี่สิบปีอ่ะ
ไม่ถึงล่าสุดนี่คือไปงานเจอท่านนะยังไม่ถึงยี่สิบเป็นงานรำลึก
อ๋อ
ถึงฮันนี่
อ๋อ
แต่ว่าบริษัทหนูไม่แน่ใจว่าเขายังทำอยู่ไหมแต่หนูไม่เห็นโฆษณายาแล้วนะ
อืม
อืมไม่เห็นแล้วตรงเนี้ย ก็เลยแบบลองอัดมาให้อาจารย์เรามาฟังดูเนาะยังไงหนูก็ขอในห้างแล้วกันนะเพลงชุดนี้เพราะอย่างไหนๆก็ไม่ได้ไม่ได้โปรโมทอะไรอ่ะหนูก็เลยเอาแค่
อืม เออเอาไว้เอาไว้ฟัง
เอามาฟังเล่นให้อาจารย์เขาคลิปออกมาฟังเล่นเฉยๆและขอในห้างไว้ตรงนี้เลยนะคะชุดนี้
จะแบบเอาไว้ฟัง ใช่ใช่ลงไป ใช่
<laughs> แต่ในห้างเป็นคนใจดีมาก
เออเออ
ก็เพลงชุดนี้ที่เอามาฟังก็เพื่อคิดถึงอาจารย์เขาด้วยอาจารย์เพลงอ่ะ
เนาะ ก็ที่คือ ที่มันผ่านผ่านมาเหรอเนาะ
แล้วอาจารย์รู้ไหมว่าอาจารย์สุดพงษ์เป็นคนที่ไหน
เออ
แล้วเป็นคนสวรรคโลกอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
เป็นคนบ้านเดียวกับเราเลยผมก็เลยมีความรู้สึกเออเออเราก็นึกถึงเพลงเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่งนั่งนึกเลยท่านแต่งไว้เพลงเลย
อ๋อ เหรอ
แม่น้ำป่าสักเพลงเศร้าๆเนี่ยอืมท่านท่านเขียนเพลงดียอมรับอืม
เออเออ นะเนาะ
ฝีมือ แต่ได้ก็เลย อาจารย์เอามาทำเขาเรียกอะไร เอามาเพื่อจะได้เอามาฟังเขาอะแล้วก็คิดถึงท่านอะไรเงี้ยนะ
เออไปฟังก็อยู่ใน YouTube อะเนาะ
ใช่
มันในห้างก็ไม่น่าจะเก็บแผ่นอะไรไว้เนาะ
อืมไม่น่าไม่น่ามีนะ
เขาไปเปิดฟังใน YouTube อะ
ก็ขอในห้างเลยถ้าเกิดในห้างไปเปิดเปิดเจอเนาะ
ใช่ไหมเปิดเจอรายการกังหันเพลงใหม่เนาะ
เรามาฟังเฉยๆใช่เราแค่เอามาฟังเฉยๆเราแบบ
ก็ ก็ก็ยังมานึกนึกถึง
ฟังเสียงอะไรเงี้ยนะ ค่ะ
นึกถึงอยู่
ค่ะ
ก็คืออยากไม่อยากให้มันสูญหายไปเนาะ
ใช่
ถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะหายนะมันจะหาย
ก็จะยิ่งหายไป
ก็ก็เก็บเอาไว้ในช่องจันทราธีรวรรณ
ก็ถ้าใครอยากฟังก็เอ่อตอนนั้นอาจารย์ตั้งชื่อชุดให้อะไรให้นะ หน้าหน้าปกเพลงย้อนรอยใช่ไหม
ยอดลอย ยอดลอยจันทราเนาะ
ย้อนรอยจันทรานะในนั้นจะมีทั้งหมดสิบเพลงด้วยกันนะคะ
สิบเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ก็จะลงไว้ คำร้องทำนองดนตรีเอ่อผู้จัดจำหน่ายอะไรจัดทำอะไรเงี้ยก็จะมีบริษัทมีอะไรอยู่นะ
อืม ใช่ค่ะ คือคือใช่ แต่แต่ไม่มีจัดจำหน่ายนะเพราะว่าไม่มีไม่มีแผ่นแล้วไม่ได้มีการขาย
ไม่ไม่มีมี บริษัททำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแต่นักร้องที่จะจ้างไปร้องแค่นั้น
ลองเข้า ลอง ลองเข้าไปฟังดูได้นะย้อนรอย ในนั้นมีสิบกว่าเพลงนะคะถ้าชอบเพลงหวาน
เพลงเพราะๆนะเพราะเพราะ
แล้วดนตรีก็ ก็ก็โอเคอยู่เนาะสุดยอดนะ
อ่าได้ได้
ค่ะ
ฟังก็ ก็เสียดายอ่ะเนาะฟังฟังเพลงแล้วเสียดาย
โดย โดยเฉพาะไอ้ อยากเห็นหน้าเธอนะอาจารย์
ใช่ใช่
มีอาจารย์อะไร อาจารย์อะไรนะสีไวโอลินเพราะมากเลยนะ
นะ
สีเพราะด้วย อาจารย์อะไรไม่รู้ว่าเรานึกไม่ออกเดี๋ยวลองเข้าไปฟังดูนะคะ
จำชื่อได้ไหม ไปฟังเนาะ
อืม ค่ะ
ก็บทเพลงจันทราธีรวรรณก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่ก็เนาะก็ฟังช่วยกันฟังช่วยกันเชียร์กันแชร์
จ้ะ อยากอยาก
เนาะก็วงก็ยังรับงานแสดงอยู่
อยากจะหาไปทำคนหน้าหาไปร้องเพลงใช่ค่ะ
อ่างานลิเก ยังมีวงอยู่
พี่เจนี่ก็คือแบบถ้าจะเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้เพราะว่าเพื่อนฝูงอะไรเยอะเนี่ย
อืม
ก็นั่งนั่งนึกอยู่เลยว่า ถ้าทำอะไรที่มันสำเร็จน่ะที่เราเคยอะไรไว้บนบานอะไรนะถ้ามันสำเร็จปุ๊บเราก็อาจจะ
ใช่ไหม ใช่ไหม เอาไปตั้งหน้าศาลเลย
เราก็จะมี
เล่นกันนั่นแหละเนาะ
ลิเกแล้วก็ต้องเล่นใช่ค่ะถามว่าลืมไหมก็มันไม่ได้เล่นนานแต่ถามว่า
ใช่
เราก็เล่นเพราะว่าเราฝึกหัดมายังไงเราก็เป็นลูกพ่อแก่เนาะเราก็ยังเล่นได้อะไรอย่างนี้
เออ ใช่ ในห้างเข้ามาถ่ายใกล้ๆก็ได้นะ
ค่ะ
อ่าก็เป็นรายการกังหันเพลงใหม่เนาะก็จะมาพูดเล่าเรื่อง
ค่ะ
สิ่งเล็กสิ่งละน้อยที่เราผ่านกันมาเนาะ
ค่ะ ใช่อาจารย์
ก็จะมีบทเพลงทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งครูเพลง ทั้งผู้ร่วมงาน
ค่ะ
ถ้าเราเจอเจอเราก็จะเก็บรวมผลงานแล้วก็เก็บเอาไว้ฟังเอาไว้ดูกันเพื่อเป็นที่รำลึก
ใช่ค่ะ
เนาะไว้
ใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าถ้าไม่ทำอย่างนี้มันหายเนาะเก็บหายถ้าเป็นแผ่นซีดีก็จะเปิดไม่ได้แล้ว
ใช่มันหายไปเลย เพราะ ถ้าเป็นแผ่นซีดีก็อืมเปิดไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราเอามาทำอยู่ใน YouTube เนี่ย เราหยิบมาฟังกันได้ใช่ไหม
อ่าใครจะเปิดได้เนาะ ก็ยังชื่นชมแฟนแฟนเพลงใช่ไหม เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
โอ้เขายังเก็บไว้นานมากเลยเนาะ
อืมใช่ก็ไม่รู้ขนาดเราไม่มีแต่เขามีอ่ะ
ใช่
เยอะมากเลยเขาบอกว่าพี่จันทราผมอ่า เก็บ เทปเพลงพี่ไว้เยอะมากเลยแล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะมีแทบทุกชุดเลย
โอ้ เหรอ เขายังเปิดได้เหรอ
มันมันเป็นแบบแผ่นด้วยแล้วมันก็มีแบบเป็นเทปคาสเซ็ตอาจารย์
เฮ้ย โอ้ดีมากเลย
แบบเนี้ย แล้วอย่างนี้เราจะฟังตรงไหนได้เพราะเดี๋ยวนี้มันมันไม่มันไม่รู้จะฟังอะไรแล้ว
เออ ใช่
แล้วมันยังมีไหมไอ้ที่ว่าเป็นเครื่องแล้วก็เปิดเป็น
เปิดแผ่นแล้วเนาะเออ
เออ แล้วก็เป็นเทปคาสเซ็ตเนี่ย
ใช่ไหมเออ
เยอะเลยอ่ะ มันต้องเอามาลงยังไงอาจารย์ถ้าเป็นเทปคาสเซ็ต
ต้องมีเทปแล้วมาเปิด
อืม
เอาลงได้
เหรอเยอะมากเลยบางทีแบบ มัน หาฟังไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
บางทีเพลงอย่างเงี้ยบางทีบางคนเขาเก็บเก่านะอาจารย์รู้ไหม
ใช่ใช่
บางคนเขาเก็บแล้วเขาไปหาซื้อเจอรู้ไหมอาจารย์ชุดหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมเป็นพันนะ
ใช่ เหรอเออ
อืมเขาบอกว่าเขาไปซื้อชุดไหนของหนูมามันเป็นแผ่นนี้เลย
เออ
พี่จันทราผมอะเสียดายมากเลยผมไปแย่งกับเขามา
เออ
น้องน้องไปแย่งเขามาเท่าไหร่พันบาทโอ้
โอ้โห
ทำไมน้องซื้อมาผมเสียดายผมอยากเอามาเก็บไว้เขายังส่งมาให้หนูเลย
เออ สะสมสะสมสะสม
หนูบอกโอ้ขอบคุณมากๆเลยโอ้มันยิ่งเก่ายิ่งหายากแหละ
เนาะ โอ้ ยากมันจะไม่มีอะสิ
อืมหายาก ก็หายากแล้วจะกลายเป็นแบบมีค่า
เนาะ
มีคุณค่าอาจารย์
ก็ ก็มีค่ากับผลงาน
ค่ะ
ของการทำงานแต่แต่ละผลงานเพลงนี่ไม่ใช่ทำกันง่ายๆหรอก
ใช่ โอ้ใช่อาจารย์ไม่งั้นก็เป็นนักร้องกันง่ายหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
อย่าลืมว่า แต่แต่สมัยก่อนกับสมัยนี้สมัยนี้ยังเป็นนักร้องกันง่ายนะอาจารย์นะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ก่อนเนี่ยถ้าร้องไม่ดีจริงอะไรไม่ดีจริงเพราะเมื่อก่อนจะต้องร้องกับกับกับเครื่องสด
มันไม่ผ่าน เออ
อาจารย์
เออ
<laughs> พูดถึงร้องเครื่องสดนี่มันขำนะ
ใช่ใช่
บางทีนะร้องกันไปเนี่ยอ่าบางทีจะจบละเพลงนี้บางทีไอ้นู่นเสียแป๊ดไอ้นี่เสียแป๊ดนักร้องร้องใหม่กันอีกแล้ว
เริ่มใหม่กันเออ
เริ่มใหม่กันพูดหรือว่าเพลงนึงต้องร้องกันบางทีเป็นร่วมสิบเที่ยวนะอาจารย์
ใช่ไหมเออ
มันมันอดเล็ดรอดไม่ได้อ่ะ
เพราะเพราะมันหลายชิ้นอะเนาะ
ใช่
มันก็ต้องคุมใครคุมมันอะใช่ไหม
เออบางทีนักร้องเองกันพอพอจะจบไปแล้วดันแบบรอเรือรอเรือผิดอักขระอะไรเอาใหม่อีกแล้ว
เออ เอาใหม่อีกแล้ว
ทั้งโมโหทั้งขำอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> หาเอ้ยจะจบอยู่แล้วเชียวอะไรเงี้ย
เออใช่
ขำดีนะอาจารย์
เออเออเออก็มันมันมัน
แต่สมัยนี้มันเป็น ดิจิตอลอ่ะโอ้ยผิด
เออใช่ใช่
อาจารย์อ่านหยุดปุ๊บอาจารย์ลบใหม่ร้องใหม่เงี้ย
เออ แล้ว
ง่ายมาก
แก้เป็นคำคำก็ได้อะไรนะ
นะอาจารย์นะ เรียกว่า ยอมรับว่าเขาเรียกไอ้อะไรนะวิวัฒนาการของพวกเทคโนโลยีเนี่ย
ใช่ใช่
มันทันสมัยมากอาจารย์เมื่อเมื่อไม่กี่วันหนูดูรถน่ะซึ่งไม่ต้องมีคนขับอ่ะ อาจารย์เห็นไหมได้ดูไหม
เออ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 ได้ดูได้ดู
แฟนกลัวว่ะ <laughs> พอรถมันสวนมาเฮ้ยมึงจะเลี้ยวไว้ว่าลุงจะตรงมาเสียวเหมือนกันที่คนนั่งไปอ่ะ
ใช่ไหม เออ
เออมันใช้คอมพิวเตอร์แล้วมันก็ พวงมาลัยมันก็หมุนเองหมดนะ
เออ
จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่คอมเมนต์เยอะบอกว่าคอยบอกเอาเลยคน <laughs> คอยสิกลัวไม่กล้า
ไม่กล้าใช่ไหม เออ
เอา
กลัวคอมมันเสียใช่ไหม
เออกลัวคอมมันเสียขึ้นมาแล้วบางทีรถมันวิ่งมาโอ้โหสวนกันนี้อาจารย์เอ๊ะมันจะเลี้ยวหรือเปล่ามันจอดว่าไอ้นี่ก็จะเลี้ยวเหมือนกันนะแต่มันจะหยุด
ใช่ไหม เออก็เป็นวิวัฒนาการ
เออ แต่แต่ถามว่าโอ้ถ้านอนหลับให้มันขับคนเดียวก็ใจไม่ดีอาจารย์
ใช่ไหมพาไปถึงที่เลยใช่ไหม
เนาะ <laughs> หนูหนูบอกว่าเทคโนโลยีหนูล้ำสมัยมากเลยไหมเดี๋ยวนี้ทำกับข้าวไม่ต้องทำแล้ว
เออ
กระทะคนเองอะไรเองมีแต่เราใส่ใส่อย่างเดียวโอ้อาจารย์อีกหน่อยคนจะเป็นง่อยไหมเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ เออก็น่าจะนะ
ไม่ต้องทำอะไรนะ
ใช่ ก็
ตื่น
ซื้อก็โทรศัพท์ซื้อมาได้แล้วอ่ะ
ตื่นมา ตื่นมาคอมพิวเตอร์อุ้มมาให้เราเอามาให้เรากินข้าวแล้วทำแล้วโอ้ตายตาย
ใช่ จำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพลงนี่ก็จะมีไอจีใช่ไหม นั่นแหละเขาทำมาบอก
จ้ะ
บอกแค่ความรู้สึกว่า ต้องการเพลงนี้ให้เป็นยังไงเขาทำมาร้องเรื่องอะไรให้เสร็จเลย
อืม อืม เนี่ยมันทันสมัยเกิน
ใช่ปะเออ
<laughs> จนเราตามไม่ทันอ่ะอืม
เราตามไม่ทันแล้ว ก็ก็ดูเด็กรุ่นหลังเขาทำกันไปเรื่อยๆก็กันเราก็ทำได้เท่าที่ทำได้อะเนาะเอออ่ะรายการกังหันเพลงใหม่
ค่ะ ใช่ ใช่
ช่วงนี้ก็ไปฟังเพลงกันแล้วครับเชิญฟังครับ
ค่ะ
ขอฝากบทเพลงไม่ได้ร้อนรีบเร่งแฟนเพลงหรอกนา ขอ มาพึ่งบุญคุณล้ำค่าที่แฟนมาให้ กำลังใจ ย้อนรอยวันวานก่อนเคยประสานใจชื่นวันคืนไม่เลือนหาย มิตรเพลงทั่วแดนอีสานเหนือใต้ ได้รับใช้แฟนเพลงเรื่อยมา ยืน อยู่หน้าเวทีกล่อมเพลงหวานทุกที่ช่วยทิ้งเถิดแฟนจ้า แม้ บุญลูกมีดังฝันไว้ว่าได้คืนมาร้องเพลงกล่อมแฟน ขอยืนถือไม้กล่อมแฟนทุกทิศไกลไกล เหนือใต้ ทั่วแดน จันทราธีรวรรณไม่ ลืมแรงใจเนืองแน่นที่แฟนๆให้ กำลังใจ ยืน อยู่หน้าเวที กล่อมเพลงหวานทุกที่ ช่วยทิ้งเถิดแฟนจ้า แม้ บุญลูกมีดังฝันไว้ว่า ได้คืนมาร้องเพลงกล่อมแฟน ขอยืนถือไม้กล่อมแฟนทุกทิศไกลไกล เหนือใต้ ทั่วแดน จันทราธีรวรรณไม่ ลืม แรงใจเนืองแน่นที่แฟนๆให้ กำลัง ใจ